รัฐบาลลดเอารัฐบาลเอาไปให้ใครใช้ล่ะก็ต้องรัฐบาลลดประชาชนก็ต้องลด
เพราะว่าเพราะว่าเดือนนี้ค่าไฟผุนอ่ะ
อืม
ปกติพันเดียว
ใช่ ใช่
เกือบเป็นสามพันงงเลย
เออ นี่แหละ นี่แหละคือรัฐบาลเพื่อไทยกำลังคิด
งงแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ปกติเก้าร้อยกว่า
อืม
พันหนึ่งพันสอง
อืม
มาเดือนนี้เกือบสามพันสองพันแปดกว่า
นี่แหละ
นี่แหละงงอยู่เลย
นี่ก็คือสิ่งที่เขาถึงบอกแล้ว นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส นี่คือนโยบายหลักเลยนะลดรายได้หมายหมายความยังไง ลดรายได้ก็หมายความว่า ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำประปาค่า
ลดรายจ่ายลดรายจ่าย
ปุ๋ยค่ายา ปราบศัตรูพืชลดหมด นี่คือลดรายได้
ขอให้มาถึงประชาชนนี่แหละสุดยอดเลย
เออถึงประชาชนแน่นอน
ผมเอา
และเพิ่มรายได้
หลักๆที่ผมชอบคือสองข้อเลย
เออ อืม
หนึ่งลูกเรียนจบปริญญาเงินเดือนต้องขนาดนั้น ถึงจะอยู่ก็ได้
ใช่
ผมพอแล้วใจ
เพิ่มรายได้ทำทำยังไง เพิ่มรายได้ สินค้าเกษตรทุกตัวที่พี่น้องชาวเกษตร ซึ่งเป็นคนเกิน 50%ของประเทศ ในเมื่อค่าปุ๋ยลด ค่าค่าน้ำมันที่ใช้ในเครื่องจักรที่ทำการเกษตรลด มันก็เพิ่มต้นทุนไปในตัวหนึ่งหนึ่งระดับแล้วสองราคาสินค้าเกษตรก็เพิ่มด้วย เห็นไหมครับ เพิ่มรายได้สองเท่าตัว
เขาได้เป็นรัฐบาลปุ๊บเขาไปบริหารต่างประเทศให้ช่วยมาซื้อของพวกเรามันก็ก็
เออ ถูกต้องถูกต้อง
ก็ไปโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้วเป็นบันไดของมันอยู่แล้ว
ไอ้นั่นระดับที่สาม เนี่ยผมถึงเขาถึงบอกว่า สินค้าเกษตรเพิ่มสามเท่าเพราะอะไรหนึ่งลดปุ๋ยลดน้ำมัน
เออ
นี่เพิ่มแล้วนะหนึ่งเท่า
ทุกวันนี้เศรษฐีนอกนี่อยากจะมาเอาประเทศไทยตั้งเยอะแยะแต่รัฐบาลไม่เปิดโอกาส
สองเพิ่มราคาสินค้า สาม รัฐบาลจะไปขยายตลาดในต่างประเทศ
เรื่องทำกินเรื่องที่อยู่มั่ง
ใช่ เนี่ยห้าสิบล้านไร่
ผมจำได้
ทุก
อืม
ทุกวันนี้จะตีกันตายอยู่ร่มเกล้าเนี่ยแบ่งกันไม่มีแล้ว
ตอนที่ทักษิณแล้วก็
เออ
ทักษิณแล้วก็
นี่นี่ลูกสาวทักษิณเลยมานี้
เออใช่แล้วก็ไอ้
ลูกสาว ลูกสาว
กาว่าปูเหรอ
อืม
อ่า
นั่นนานาสาว
เออ
หน้าเรา
อ่ะอ่ะ
ผมทำนาไม่ใช่ผมทำไร่
เออ
ตอนนั้นผมซื้อปุ๋ยน้ำตาลลูกละสองร้อยห้าสิบสามร้อย
เออ เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เนาะ
เกือบพันเนี่ยเนี่ยตายเลยอย่างเนี้ย
เออเห็นไหม นี่ไงแต่เพื่อไทยมาเมื่อไหร่นะ
ทำได้ไง ตอนนั้นผมซื้อไอ้ปุ๋ยปุ๋ย
ฝาก ฝากฝากไปด้วย
แน่นอน
ซูเปอร์สิบห้าสิบห้า
เรา
เออ
แค่ห้าร้อยกว่าหกหกร้อย
เรา
เออเออถูกต้องถูกต้องถูกต้องเนาะ
ต่อลูกหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่ลูกละสองพัน
ถูกต้อง
ตายเลยอย่างเนี้ย
เราเราเริ่มเห็นว่าตอนที่ท่านเข้ามาทำแล้วท่านเป็น
นโยบา
แล้ว
หน่อยๆแล้ว
ยที่
ทำไมพืชผลของเราไปยังไม่มีราคาเลยบางทีเขายังไม่ซื้อเลยเนี่ยโอ้โหอย่างนี้
เออ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
คิดว่าคราวนี้แหละ
แต่ของเราถึงบอกว่า
เราเลือกเพื่อไทยให้มาแก้ไขตรงนี้เลย
สินค้าเกษตร เพิ่มราคาเท่าตัวสามเท่าตัวที่ผมอธิบายให้ฟังไง เพิ่มราคาครั้งแรกคือลดพวกยาฆ่าแม